พาไปดูบรรยากาศล่องเรือชมวิวแล้วก็ทานบุฟเฟ่นะ ท่าเรือหมายเลขสี่ รอขึ้นเรือนะ รอเช็คอินนะ ตอนนี้ก็เวลาใกล้ๆจะหกโมง ท้องฟ้ามืดแล้วนะ คนรอเช็คอินขึ้นเรือกันเยอะแยะเลยนะ ก็คือตรงนี้จะเป็นท่าเรือ ที่จอดรับเรือที่ไปล่องเรือทานบุฟเฟ่นะ รอบเรือของเราเป็นรอบ หนึ่งทุ่ม late ได้ถึงหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะ เช็คอินตรงนี้นะ เช็คอิน ที่ถ้าใครจองแบบออนไลน์มานะ ก็มาเช็คอินที่ ท่าเรือหมายเลขสี่ตรงนี้นะ ยืนรอคิวอยู่ นะเขาจะมีป้ายบอกไว้นะ ของเรายูนิคอร์นนะ เป็นป้ายแล้วนะ แต่ว่าคิวยาวอยู่นะ เรา รอสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินขึ้นเรือนะ ประเภทของเรือมีสองประเภทนะ เป็นประเภทเรือแบบเป็นเรือแบบสองชั้นกับเรือสามชั้น เราจองเรือสองชั้นนะ แล้วก็จะมีอยู่สองรอบต่อวันนะ ก็คือรอบ sunset กับรอบดินเนอร์ รอบ sunset ก็จะเริ่มประมาณสักห้าโมงไปจบที่หกโมงกว่านะ ส่วนอีกรอบหนึ่งเป็นรอบดินเนอร์ เริ่มหนึ่งทุ่มจบที่สามทุ่มนะ ระยะเวลาในการล่องเรือก็สองชั่วโมงนะ ของเราจองมาในรอบดินเนอร์นะ เราจองเรือยูนิคอร์นครูซซึ่งเป็นเรือใหม่นะ ราคาค่าตั๋วนะ แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าเป็นเด็กเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ แต่ถ้าเป็นรอบ sunset นี่จะน่าจะประมาณหกร้อยเก้าสิบบาทนะยูนิคอร์นนะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ กุ้งแม่น้ำนะ แล้วก็มี พวกแซลมอนซาซิมิ ชากาแฟฟรีนะ จองมาแบบออนไลน์นะ ซึ่งมีหลายบริษัทมากๆนะ ใครที่จะจองก็เลือกได้เลยนะ มันมีเยอะมากๆนะ อันนี้เราจะมารีวิวเฉพาะยูนิคอร์นครูซให้ดูนะ ให้ดูบรรยากาศของเรือแล้วก็อาหารบนเรือนะ เราสามารถนำตั๋วเรือเนี่ย ไปสแตมป์บัตรจอดรถได้ฟรีอีกสี่ชั่วโมงนะ ที่จุดประชาสัมพันธ์นะ เหลือรอเวลาขึ้นเรือนะ รอบหนึ่งทุ่มนะ ดูบรรยากาศกัน เต็มเลย เรืออาหารเยอะมากๆฮะ เรือล่องชมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือดินเนอร์เยอะมาก อันนี้เป็น ที่จอดอยู่เป็นไวท์ออคิดนะ แล้วก็ที่แล่นอยู่นี่ก็เป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะฮะ เรือของเรามาแล้วนะยูนิคอร์นครูซโน่นกำลังมานะลำสีฟ้าๆนะ
อันนี้ตั๋วลูกค้าลูกค้าติดสติ๊กเกอร์ก่อนลงเรือนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอ่อพนักงานเขาไม่ให้ขึ้นเรือนะสติ๊กเกอร์ให้เอ่อหน้าอกนะครับลูกค้า
อ่ะตัวตัว เนี่ยเป็นเรือรอบที่เราจองมานะฮะ เบอร์โทรติดต่อนะ ศูนย์หกสอง หกศูนย์ห้า เก้าหกหกหก นะสำหรับคนที่สนใจที่จะนั่งเรือยูนิคอร์นครูซนะ เรือใหม่นะ มีสองชั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นบุฟเฟ่กุ้งแม่น้ำเนี่ย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna
อาหารก็จะเหมือนกันกับด้านล่างนะ
oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.
ส่วนหั หัวเรือที่เราจองอยู่โซนนั้นนะ อยู่โซนด้านหน้าเวทีเลย ก็รายอาหารก็เหมือนกันกับด้านล่างที่เราถ่ายให้ดูนะฮะ นะจุกๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง ที่เราจองไว้นะ เราจองไว้เป็นโต๊ะหัวเรือนะฮะ เอฟ สี่ นะ เนี่ย แต่ละโต๊ะเขาก็จะมีแบบหมายเลขบอกไว้นะ
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ตอนนี้เรือออกจากท่าแล้วนะ สองชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่เดิมนะ แรมกิวตัน พอเราขึ้นมาบนเรือ พอเรือออกเขาก็ให้เราตักอาหารได้นะ
Prosperity to every acre of Kingdom of Thailand.
ก็เป็นรอบของการล่องกลับนะ สองชั่วโมงที่อยู่บนเรือยูนิคอร์นครูซนะ บรรยากาศดีมากนะ มาช่วงนี้เป็นงานวิจิตรเจ้าพระยาด้วยนะ สะพานพุทธนะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
โอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงไอคอนสยามแล้วนะ พอใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงนะ ขึ้นเรือตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็มาถึงไอคอนอีกห้านาทีสามทุ่มนะ ก็โอเคนะกับเวลาสองชั่วโมง วันนี้โชคดีมากเจอภูด้วยนะ อ่าให้ดูบรรยากาศล่องเรือดินเนอร์ ยูนิคอร์นครูซนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ